โอเคครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ALANO Gamer นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับโปรแกรม Xsplit Gamecaster แล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สตรีมนะครับผมการสตรีมเกมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำ Xsplit Gamecaster เวอร์ชันล่าสุดนะครับผมที่เป็นเวอร์ชัน beta เปิดให้ใช้ฟรีโดยไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมขั้นแรกนะครับผมให้เรานะฮะเข้า Google กันก่อนเลยนะครับ พิมพ์คำว่า Xsplit Gamecaster ขึ้นมาครับผมแล้วก็ นะฮะมาที่ลิงก์นี้นะครับผมเห็นไหมครับ www.xsplit.com gamecaster นะครับผม กดเข้าไปเลย นะครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมกดดาวน์โหลดไปปุ๊บ รอสักครู่นะครับผมให้มันดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับผมจากนั้นปุ๊บเราก็ดับเบิลคลิก install ไปครับ จากนั้นก็กด next พอมาถึงหน้านี้นะครับ เขาก็จะถามว่าจะให้โปรแกรมนะครับไปอยู่ที่ไดรฟ์ไหนนะครับผมเราก็เลือกตามใจชอบเลยไม่ว่าจะเป็นไดรฟ์ D ไดรฟ์ C นะครับเลือกได้หมดจากนั้นก็กด next นะฮะ แต่ว่าในเครื่องผมนั้นมันมีแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตกดออกนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตั้งไม่เป็นเราก็กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับผมจนมันเสร็จ นะครับพอเสร็จแล้วนะครับหน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้ครับผม Xsplit Gamecaster เวอร์ชันล่าสุดนะครับผม เข้าไปเลยครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลย พอดับเบิลคลิกครับผมมันจะมา สู่หน้าล็อกอินนะครับผมให้เรานั้นเลือกนะครับ ว่าเราจะสตรีมเกมไปทางแพลตฟอร์มไหนนะครับสตรีม Twitch ก็ให้ล็อกอิน Twitch สตรีม Facebook ก็ให้ล็อกอิน Facebook สตรีม YouTube ก็ให้ล็อกอิน YouTube นะครับแต่วันนี้ผมจะมาสาธิตนะฮะของ YouTube นะครับผมให้ได้รับชมกันนะครับผม กดเข้าไปเลยครับคลิกที่ ลิงก์กับ YouTube นะครับผม เราสมมติว่าเรา ใช้ นะฮะ Account ของ YouTube ที่เราสมัครอยู่แล้วเนี่ยครับ เราก็ เอามาล็อกอินได้เลยนะครับผมใครมี Account YouTube อะไรนะฮะ เราล็อกอินได้เลยเปิดใช้งานได้เลย นะครับ เรียบร้อยจากนั้นมันก็จะถามว่า จะให้เราล็อกอินไหมอนุญาตไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กด allow ไปนะครับผมจากนั้นรอสักครู่นะครับให้มันทำการ optimize นะฮะจากนั้นนะครับผมเขาจะถามว่าให้เรายอมรับข้อตกลงเขาไหมให้เรามาติ๊กตรงนี้ครับผม I have read นะครับผม อันนี้ไม่ต้องนะครับผมเพราะว่า มันจะเป็นพวกส่งอีเมลเวลามันมีอัปเดตอะไรต่างๆนานามันจะทำให้เรารำคาญเปล่าๆนะครับผมไม่จำเป็นนะครับผมก็โอเคงั้นกด continue กันเลย พอ continue เสร็จแล้วครับ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ ว่ามันเป็นอีเมลเราหรือยัง พอเป็นอีเมลเราปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า free license นะครับ อันนี้จะเป็นตัวโปรแกรม beta ที่เปิดให้ใช้ฟรีนะครับผมได้เลยนะฮะแต่ว่าใครนะครับอยากจะอัปเกรดเป็นพรีเมียมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่แนะนำนะครับ 1 คือมันยังไม่เสถียรมากนะครับผมสำหรับโปรแกรมนี้ แต่มันก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่โอเคแล้วก็ใช้ง่ายนะครับผม 2 เลยคือมันไม่ได้ต่างอะไรจากโปรแกรมฟรีครับผมไม่ต้องอัปเกรดเป็นพรีเมียมก็ได้นะครับอ่ะเรามาลุยกันต่อ พอล็อกอินเสร็จหน้านี้ปุ๊บปิดไปได้เลยครับผมเข้ามาสู่หน้าโปรแกรมมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้เราเลยทันทีนะครับผมให้เรากด Let's get start นะครับผม ในช่องนี้นะครับผมมันก็จะถามว่าเราจะเลือกเป็นอะไรนะครับผมจะเป็นหน้าจอ Capture Card หรือว่าจะเป็น เกมต่างๆนะครับผมให้เรากดเป็นเกมต่างๆไปก่อนนะครับผมแล้วก็อ่ะ next camera setup อันนี้มันก็จะถามนะครับผมว่าเรานั้นมีกล้องหรือเปล่า ถ้ามีกล้องเราก็เลือกกล้องของเรานะครับอ่ะผมเลือกกล้องผมปุ๊บ ก็จะเป็นรูปขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะอาจมีกระตุกนิดหน่อยนะฮะต่อไปเป็นไมโครโฟนครับผม สำหรับใครนะครับผมที่ ใช้ไมค์หูฟังและคอนเดนเซอร์นะครับผมคือ 1 ใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ในการพูดออก stream นะครับผม หรือว่าใช้ไมค์หูฟังเนี่ยมันจะต่างกันนะ ถ้าสมมติใช้ไมค์หูฟังจะต้องเลือกไปที่หูฟังของเรานะครับ แต่ถ้าสมมติใช้ไมค์คอนเดนเซอร์จะต้องเลือกline in หรือคำว่าไมค์นะครับผมนี่ผมเลือกเป็นไมค์คอนเดนเซอร์แล้วกันที่จะส่งออก stream นะครับผมก็กด next system audio setup นะครับ อ่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเสียงต่างๆนะครับภายในเกมเสียง Discord เสียงเพื่อนเสียงอะไรต่างๆนะครับผมที่เราได้ยินเนี่ยจะถูกส่งออกไปยัง stream ของเราเช่นกันนะครับผมให้เราเลือกเป็น เสียงที่เราได้ยินนะครับผมก็คือหูฟังของเรานั่นแหละนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็อ่ะ next stream setup เลยนะครับผมมันก็จะถามว่าตอนนี้คุณพร้อมที่จะไลฟ์แล้วหรือยังนะครับผมให้เรากดSet up stream จากนั้นให้เรากด next ไปเรื่อยๆครับผมเลือกที่ YouTube นะที่เราล็อกอินมาข้างต้นนะครับผม ส่วนหน้านี้นะครับผม ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เราถือว่า เรายังไม่พร้อมนะครับเรายังไม่พร้อม สิ่งแรกนะครับผมหลังจากที่เรา setting กล้อง setting เสียงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรามาดู setting โปรแกรมกันก่อนครับ เลือกดูในหน้าสตรีมมิ่งครับ อันแรกนะฮะจะเป็น YouTube ALANO GAMER นะถูกต้อง จากนั้นให้เรามาตรง Custom ครับผม เรามาสามารถเลือก Resolution ในการ live stream ได้นะครับผมนี่ก็นะครับ 1440p นะครับผม แต่ในที่นี้นะ Facebook อาจจะรองรับประมาณ Full HD ก็ โอเคแล้วนะครับผม Resolution ผมแนะนำเป็น 1080 Full HD นะครับ ส่วน codec นะครับผม สำหรับใครเครื่องแรงนะครับผม CPU แรง ผมแนะนำให้เลือกใช้ x264 ก็คือการใช้ CPU ในการสตรีมนะครับ ส่วนใครเครื่องปานกลางหรือว่าค่อนไปทางต่ำนะครับผมแนะนำให้ใช้การ์ดจอในการสตรีมครับผมเพราะว่าเวลาเราสตรีมเนี่ยเครื่องเราจะได้ไม่หน่วงไม่ lag นะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ถือว่าไม่ค่อยหน่วง ไม่ค่อย lag นะครับ ผมใช้มาแบบว่าเทียบกับพวก Streamlabs เทียบกับ OBS เนี่ยผมว่าโปรแกรมนี้สำหรับเครื่องผมมันดีกว่านะครับผม ในที่นี้ผมจะใช้เป็น CPU แล้วกันนะครับผม นี่นะฮะ ก็เป็น 1080 Full HD แล้วก็ใช้ CPU ในการสตรีมสำหรับ frame rate ให้เลือกเป็น 60 นะครับผม แล้วก็ bitrate เป็น constant constant คือมันจะคงที่นะครับ ส่วน adaptive คือมันจะปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของมันนะครับ ให้เลือกเป็น constant แล้วกันนะครับผมสำหรับ เครื่องใครนะครับผมไม่แรงนะครับผมค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผมให้เลือก bitrate ประมาณ 3,000 ขึ้นไปถึง 4,500 นะครับผมสำหรับภาพ 1080 Full HD เนี่ยนะครับ แต่เครื่องผม ค่อนไปทางสูงนะครับ ผมจะเลือกประมาณ 6,000 แล้วกัน อันนี้คือสเปคที่แบบว่าค่อนไปทางสูงที่ผมแนะนำนะประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วอันนี้คือ Stream Delay นะครับผม เราจะเปิดก็ได้ปิดก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับผม ส่วนต่อไปครับผมเป็น Recording นะครับผมมันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการอัดหน้าจอนะฮะเปิดถามว่าเปิด Multi Track หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเท่าไหร่นะครับผมข้ามไปได้เลยนะฮะ มาดู device กันต่อนะครับผม อันนี้คือเสียง นะครับที่เราเซตไว้ข้างต้น อันนี้คือเสียงหูฟังเรา อันนี้คือไมค์เรา นะครับผม ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับผม ให้เรานะฮะ ปรับลดเสียงในเกมลง ประมาณ 50-60 ครับผม ไม่เกินนี้ แล้วก็เสียงไมค์ไม่ต้องดังมากครับผม เพราะว่าเสียงที่ได้รับออกไปมันจะดังมากแล้วมันจะแตกนะครับผม ผมเปิดประมาณนี้ 80 60 80 นะครับผม แล้วก็ มา remove background noise ตรงนี้จะทำให้เสียงพูดของเราเนี่ย เคลียร์ใสมากขึ้นนะครับผม จะไม่มีเสียงรบกวน จะไม่มีเสียง noise นะครับ จากนั้นเรามา setting กล้องกันต่อนะครับผม กล้องผมมันเป็นแค่ 720p นะครับผม มันจะได้ประมาณนี้ เราปรับภาพให้มันใหญ่ที่สุดนะครับ30 เฟรม ปึ๊บ โอเคครับผมกดโอเคได้เลย หลังจากนั้นมาดู hotkey กันต่อนะครับผม hotkey ก็จะเป็นแบบว่าพวก คีย์ลัดต่างๆนะครับในการสตรีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ mute เสียงไมค์เปิดเสียงไมค์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถมา setting ได้ตรงนี้เลยนะครับผม มาดูในหน้า Advanced ครับผม Advanced เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับ ให้ปิดไปหมดเลยนะครับผมเพราะว่า 1 คืออันนี้ มันจะเป็นการรบกวนครับผมเคยเล่นแล้วมันขึ้นอะไรมาไม่รู้นะครับผมเป็นแถบอะไรต่างๆมา มันเป็นการรบกวนในการเล่นเกมนะครับผมไม่จำเป็นนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น show mouse cursor นะครับผมเวลาเราสตรีมหรือว่าเรา record นะครับผมไม่จำเป็นก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนผู้ชมนะฮะ ส่วนนี่ครับ language นะครับผมก็เลือกนะครับภาษาได้เลยนะครับผมว่าใครชอบภาษาอะไรนะครับผมมีอังกฤษไทยนะครับญี่ปุ่นมีหมดเลยนะครับผม ส่วน Account นี่ก็เป็นที่เรานะฮะล็อกอินไว้ ALANO GAMER เนี่ยครับโอเค ส่วนอันนี้ครับผมมันนั้นจะเป็นลิงก์ donate ให้กับเรานะครับผมเนี่ยให้เรากด เลือก username ที่จะใช้ในหน้า Steam นะครับผมอย่างเช่นเราจะใช้ ALANO GAMER อ่ะแล้วก็พิมพ์ไป ALANO GAMER นะครับผมอันนี้คือสำหรับใครที่มี PayPal ต้องกรอกนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นการรับเงินบริจาคหรือว่ารับ donate นะครับผมผ่าน PayPal โดยตรงผ่านแอป แล้วก็แอปเนี่ยจะส่งข้อมูลขึ้นหน้าจอให้เรานะครับผมเป็นการ donate ขึ้นหน้าจอนั่นเอง ซึ่ง XSplit เนี่ยก็ทำมาแยกนะครับผมเราจะไปใช้พวก TipMe เหมือนพวก Streamlabs อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมเคยลองแล้วนะครับผมถ้าใครรู้วิธีทำได้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมว่าทำยังไง ส่วน about ก็ไม่มีอะไรครับผม มาดูตอนนี้เรานั้นสามารถ stream ได้เลยหรือยัง คำตอบคือได้เลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องไปดูกันก่อนว่า ถ้าสมมติเราเปิดเกมขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นไหมนะผมในที่นี้ผมเปิดเกม Apex Legends ขึ้นมานะครับผมรอสักครู่นะครับผม มาสิลูกรัก เออ มาละ พอเราเปิดเกมขึ้นมานะครับผมก็ให้เราเข้าไปหน้าล็อบบี้ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ พอเข้าหน้าล็อบบี้มาแล้วปุ๊บนะครับผมให้เรานะฮะพับหน้าจอมาดู ก็จะเห็นว่า มีเกม capture ขึ้นมาให้เรานะฮะโดยการนี่เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับผมเลือกเป็นอะไร Display 1 Display 1 มันก็จะเห็นหน้าจอเรานะฮะหน้าจอที่1สมมติ Display 2 ก็จะเป็นหน้าจอ2นะสมมติใครมี 2 จอนะฮะ แต่ในที่นี้ผมเลือกเป็นเลือกเกมไว้ก่อนแล้วกัน นะครับผม สิ่งที่ทุกท่านได้เห็นนี้คือเราสามารถเริ่ม stream ได้เลยนะครับผม เราให้ไปเช็คค่าต่างๆนะฮะตามที่ผมได้บอกไว้นะครับผมจากนั้นเรามากดตรงนี้ครับผม กด stream ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ YouTube เนี่ยเห็นไหม เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ stream ผ่านทางไหน แล้วกด stream ปุ๊บ นะครับ เราก็สามารถเลือกหัวข้อได้นี่ สมมติ Live Test Descript ก็ Test Live on Xsplit Game Caster นี่ หลังจากนั้นเราพอเรากด go live ปุ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ มันก็จะถามว่าเราจะดู จากที่ไหน จะดูในโปรแกรมหรือว่าจะดูที่เบราว์เซอร์นะครับผม แต่มันปิดไปแล้วนะฮะ ให้เรามาดูตรงนี้ครับผม ค่าสถานะตรงนี้คือเราไลฟ์อยู่นะฮะ นี่มันก็จะบอกว่า status เป็นไงนะ CPU ใช้เท่าไหร่ Memory ใช้เท่าไหร่ Bitrate เท่าไหร่นะครับผม Output เป็นภาพเท่าไหร่ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นผู้ชมนะฮะ นี่เราปิดเปิดได้นะครับผม ส่วนช่องนี้จะเป็นช่องแชทนะครับผมไว้ดูนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า stream event ก็คือใครที่มากด sub มากดอะไรนะครับผม มันก็จะแจ้งเตือนนะครับผม ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ แต่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใน YouTube ก่อนนะฮะว่าเราได้ไลฟ์หรือเปล่านะฮะ เรามาดูกันก่อนว่าผลของเราเป็นยังไงตอนนี้ ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะฮะ นี่ เราไลฟ์สดอยู่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะฮะไลฟ์เสร็จแล้วก็กด stop ง่ายๆเลยแค่นี้ รอมันสักครู่นะฮะ แล้วก็กด สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็เป็นการอัดคลิปนะครับผมสอนใช้โปรแกรมครั้งแรกของผมเป็นการอัดคลิปครั้งแรกของผมถ้าผิดพลาดตกหล่นพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ขอฝากนะครับผมช่องการสตรีมนิดหนึ่งนะครับผมชื่อช่องในทวิตนะครับผมว่า ALANO X17 นะครับผมเข้าไปกด Subscribe กด Follow นะครับผมแล้วก็ไปร่วม Donate เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมาสอนใช้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น Overlay เป็น Alert นะครับผมในโปรแกรมนี้แบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการติดตั้งใช้งานเบื้องต้นไปก่อนและกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับผมที่รับชมมาถึงณตอนนี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านมากครับผมขอบคุณครับ